หากคุณถูกตัดสินว่าโง่ ให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องของนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกคนหนึ่ง ชื่อว่าโทมัส อันวา เอดิสัน ชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาถูกให้ออกจากโรงเรียนตอนที่เขายังเป็นเด็ก ตอนที่เขาออกเขาได้ถามแม่ของเขาว่าทำไมโรงเรียนจึงไล่ผมออก แม่ของโทมัสซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตารวบรวมความกล้าและบอกลูกเขาว่า ลูกเอ๋ย ลูกเป็นเด็กอัจฉริยะ ลูกเก่งเกินไป โรงเรียนไม่สามารถที่จะหาครูดีๆ มาสอนให้ลูกได้ แล้วพ่อกับแม่จะเป็นคนสอนลูกเอง นับตั้งแต่วันนั้น โทมัสมีความมั่นใจและนิสัยของเขาชอบเรียนรู้ตลอดเวลา พ่อกับแม่ ได้ให้การสนับสนุนทำห้องใต้ดินให้เขาได้ทำการทดลองจนเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในด้านไฟฟ้า แล้ววันหนึ่งเขาได้กลับมาบ้านอีกครั้งหลังจากที่แม่เขาเสียชีวิต เขาได้เห็นจดหมายที่โรงเรียนเขียนถึงแม่ของเขา เขาบอกว่าลูกของคุณ ไอ คิว ไม่ได้ตามที่กำหนด และขอให้เอาลูกของคุณออกจากโรงเรียนเราไป เราอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนโทมัส อันวา เอดิสันที่แม่ของเขาไม่เชื่อคำตัดสินของคนอื่น ไอน์สไตน์เคยพูดว่า เราจะตัดสินความสามารถของปลาในการปีนต้นไม้ไม่ได้ และปลาเองมันก็คิดว่ามันจะเป็นคนโง่ตลอดไป อย่าให้ใครมาตัดสินเรา แต่ขอให้เราค้นหาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา แล้วเราจะเป็น the best version ที่ดีที่สุดในตัวเรา ใครว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ